สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางเข้ามา วัดปู่ฤาษีเทพมุนีเนาะค่ะ แอดกับบ่ท่านได้เคยเข้ามาจักเถื่อค่ะ เพิ่งเข้ามาในเทื่อแรก ฝนพารวยก็บอกว่า เลขของปู่ฤาษีเข้าอยู่เลิกปานใดก็มาตาม หาตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ เพราะว่าฝนพารวยบอกว่าเลขเพิ่นให้เข้าถืกซุงวดว่าซั่นค่ะ แอดก็ได้นำฝนพารวยมาเนาะค่ะ
เขาให้มา400,000เขามาสั่งที่อยู่ตะกี้มันมุ่งงาพูก็ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะหันก็อยู่ มันจะมีจอมปลวกลูกอยู่ตรงนี้
จอมปลวก
แล้วจ้าปู่นิมิตแล้วว่า มันเป็นหน้าขาวนะปู่ฤาษีที่มาจากน่านเนาะเพื่อนปู่ลงไปนอนบอกเฮ้ยปู่ผมเห็นแล้วพญานาคนะบอกมีจอมปลวกสวยงามมากกูเดินไปดูนะมันมุงมันไม่พังไงใหญ่มากเลยเขาลื้อขึ้นมาเลยนิมิตฝันมันจะออกหรือเปล่าไม่รู้คำพ้อยอุ้ยลูกเอ้ย
อ้วน
อุ้ยมันแม่นแมวหรือแม่น
แมวจ้า
บ้านมันมีแต่โตนนี่นะมึงดูมีแต่โตนอ้วน
มันอ้วนหลายว่าแม่นหมี
เอาสูโอ้ยเทวดาทั้งหลายขาหักก็มีตาบอดก็มีเด่นเอามัดตุนไว้กูก็เลี้ยงไว้เขาถ้ามีเมตตาอยู่ใส่เขามาหันเนาะ
ค่ะ
มาวันนี้เพื่อจะเอา
มาขอโชคจ้าสวัสดีค่ะ
โชคลาภ เจริญในศีลในธรรมจ้าเจริญในบุญบารมีกูอยู่นี่14 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยเนาะก็มาสร้างที่เกาะแก้วเทพบันดาลเนาะ
ค่ะ
ก็สร้างจากบุญบารมีได้เนาะไม่กินข้าวอยู่4 ปี 9 เดือน ถึงเกิด <laughs> แต่ไม่ค่อยออกสื่อสวัสดีครับเจริญในศีลในธรรม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญในบุญบารมีเจริญในโภคทรัพย์
สาธุสาธุ
ว่าไงจะเอา3 ตัวหรือ2 ตัว
เอาทั้งสามทั้งสองครับ
เอาแล้วแต่ปูสิโพดสุดท้าย
ทุกคนเนาะการคำนวณหวยนี่ทุกคนคำนวณได้หมดแต่ว่าจะจับจุดที่มันถูกได้ไหมจุดตรงนี้จุดที่สำคัญนะคนคนนั้นจะมีบุญบารมีแค่ไหนที่จะให้ลูกหลานไปรวยได้
ครับ
มันก็2 ตัวมันมี100 ประตูเนาะถ้า3 ตัวนี้มันจะมี1,000 ประตูเนาะโอกาสถูกเหมือนกับยงงุ่มเข็มในทะเลเลยนะ
ครับ
กระบุญบุมีหลิมกับบ่ได้เอามา
มาออกมานี่เร็วลูกมา
ถ้าเอาเลขคำนวณปู่ก็มีอยู่นี่และมีเลขนิมิตด้วยแต่ว่าคำนวณแล้วมัน
โอ้ขอเอานี่ออกเลย
เอาเลขลูกเอาไปไว้สักคุณก็ได้
โอ้
ปูคำนวณไว้ถ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้ว
แสดงว่า
ปูงวดที่แล้วจ้าปูเขา
งวดที่แล้วเขาจ้า แต่บ่ได้ให้ผู้ใดเบิ่งผู้เดียว ยิ้มแล้วก็เบิ่งไปนี่งวดที่แล้วเอาเบิ่งนี่งวดที่แล้วเด้อ งวดที่สามว่า คือว่ามันระยะมันสั้นที่มันแถมบนน้ำก็เลยสะอ่อนนะงวดนี้ก็เลยต่อตรงนี้
แมว
โอ้ยแมวแหม
บ่เป็นหยังดอกครับ
บ่เป็นหยังเนาะ 30 กว่าตัว ปลาทูมื้อละสามเข่ง
แมวบ่เป็นหยัง
ว่าหารมื้อละโล แต่เขาให้โชคอยู่ดอก เขาเลี้ยงเขาว่า
ค่ะ
โอ้ นี่สถิติงวดที่ผ่านมาบ่ปู่นี่
นี่งวดที่สามแต่ปู่ยังไม่ได้ปล่อยไง ระยะสั้นมันงวดที่สาม พองวดที่สี่นี่ งวดที่สามเนาะ นี่งวดที่สี่มันออก นี่งวดที่ห้าปู่ให้แล้ว ตอนนี้ พอดีธิดาน้อยมากับแฟนเขา
ครับ
อยู่ๆ เขาก็มา เอ้ย เปิดก็เปิด เพราะว่าเราอยู่ใน เราไม่ออกมา เราอยู่นี่ 14 ปีแล้วเนาะ
โอ้ 14 ปีบ่ปู่
แม่น ปู่มาอยู่ผู้เดียว เขาว่าผีบ้านุ่งผ้าขาวจนผ้าขาด บ่กินข้าว 4 ปี 9 เดือนได้ลูกปู่ ลูกปู่นั่นนั่นนั่น จ้อยบ่มีหยัง
ครับ
บอกหยังก็เป็นอันนั้นนะ ที่โอ้แม่นขัง ก็เลยที่บุญเนาะว่า แต่ว่าโชคลาภก็อยู่กับการแสวงหาเนาะ
ครับผม
วาสนาอยู่ที่การกระทำ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เพราะว่าแสวงหาเขาก็บ่ได้ แต่ว่าเอาเปิดก็เปิด ว่าธิดาน้อยกับองครักษ์มา เปิดว่าซั่นเนาะ มันก็มีผิดมีถูกอะเนาะ
ครับ
บางเทื่อก็เดินสี่งวดนี่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเด้ บางเทื่อก็มันหลุดงวดหนึ่งว่าเดินต่ออีก แต่ว่าปู่จะบ่เอาของเก่า นี่ สูตรมีปู่ให้หมด เห็นไหม
เหนียว
สูตรมีปู่ให้หมด และสูตรล่างปู่จะอธิบายนิดนึง โอ้ย สูตรบนเนาะ ฟ้าจะขอให้เป็นบุญบารมีว่ามันจะลือกันไหมเนี่ย อะไรทำนองนี้แหละ อยากลงก็ลงนะ ธิดาน้อยทั้งมาก็ อ๋อ ลงก็ลงสายหน้า
จ้ะ
นี่เห็นไหม ปู่ฟันธง
เหนียว
มีที่มาแล้วไม่เอาของใครนี่คำนวณเอง
ย่างไป
นั่งสมาธิแล้วก็มาคำนวณ เห็นไหม ฟังการคำนวณเนาะ ข้างบนนี่เนาะ
เนี่ยมันเป็น
ปู่จะเปิดให้หมดนั่นแหละ มันจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่บุญว่ะ เรางมเข็มในทะเลอยู่แล้วสามตัวน่ะ
ครับ
พันประตูพุ่นเนาะ
ครับ
นี่ปู่เริ่มตั้งแต่ 159 แล้วเอา 9 นี่เป็นหลัก ฟังให้ดีนะ เอา 9 เป็นหลัก คือเราจะฆ่านี่ 9 บ่เอาเลยนะ เอาบอกภาษาบ้านเฮาเนาะ เพิ่ม 9 แต้มหนึ่งก็เป็น 10 10 ก็คือเอา 0 อันนี้คือหวยคำนวณเด้อ เกิดจากปัญญา ปัญญาบารมี เอิ้นปัญญาบารมี และลดจาก 9 เนี่ย มาเป็น 8 เขาจะเอาตัวอย่างกับใครเข้าไปเขาจะได้นะ ที่นี่หลักร้อยนี่ก็บวกจากหลักร้อยนี่แหละ ขอเอา 2 นี่คงที่ 2 นี่เข้ามาเอามาบวก 1 นี่ 2 บวก 1 ได้ 3 คือมันจะเป็นชุดเดียวเลยนะ มันเพิ่งเดินนะ ปู่ก็อยากเปิดพอดีคนว่า ขอให้พ่อสามตัวนี้เด้อ พ่ออีหลี เพิ่งเดินสองงวดแล้ว โอ้โห ทึ่งมากเลย
ครับ
องครักษ์ทึ่งมากเลย
ครับ
ที่นี่หวยงวดที่มันออกปั๊บ พอมันออก 159 นี่คำนวณจาก 159 เนาะ มันออก 308 เห็นไหม
ครับ
308 ตรงๆ นี่ แล้วเดินอย่างเก่าอีกงวดที่สอง ดีแล้วมาหลายมื้อนี่ แต่ให้ฮู้คือกัน ปู่ขาวเทพมุนีเป็นจังได๋ <laughs> สิหลุดบ่ ดีใจ ดีใจน้องนุ่งผ้านี่มา วัดมันบ่ไหวแล้ว เฮาจะต้องหาญาติธรรมมาซอยกันสร้างนะ มันอยู่ไกล ไฟฟ้าก็บ่มี
ครับ
โอ้ย ลูกหลานเอ้ย คำพลอย
คำพลอยเอ้ย คำพลอย คำแพง
คำพลอย ลูก มา มาลูกไปหาลูก โอ้ย เอาตาย บ่เป็นหนัง บ่เป็นหนัง โอ้ย บ่แดงมันส้นเด่น โอ้ย โอ้ย
โยม
โอ้ย ต้องตีได้นี่
บาดนี้เนาะ
ต้องตีได้นี่ ต้องตีได้นี่
ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง FC แมว แมว
แมวปูหลาย
แมวชนค่ะ
มันมา แมวชน มันบ่หนีเลย คนมา มัน
ค่ะ แมวปูมาเล่นน้ำค่ะ
จ้า จ้า ขอโทษเพิ่นนะ เออ แล้วพอมันออก
หลายๆ ครับ
โอ้ย กำพร้อย เอาอุ้มไหมนะเจ๊ อุ้มไหมนะ
อุ้มคนละตัวแล้วกัน
เออ บ่เป็นหยังดอกเพิ่นนี่ลูก
โอ้
เอาอาหารเดี๋ยวเพิ่นเนี่ย เอา
แมวมาชนครับพี่น้อง
ไล่ตัวนั้นเลยเด้อ ไล่ตัวนั้นไว้ ไล่หน้าแรง
ผมกำลังอธิบายอยู่ แมวมาชนครับ ถืกแล้วละ
30 ตัว
ถืกแล้วละ เบิ่มรถ
แมว 30 ตัวนะครับ
ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าคันบ่ตายมันก็หลายกว่านั้น หมากัดแน่ หายไปแน่ มันกัดกัน
ครับ
เอามาอยู่ เขาเอามาถิ่มไว้ ปู่ก็เลี้ยงไว้ ที่นี่เมื่อมันออก 308 เสร็จแล้วเนาะ 308 เสร็จแล้ว เขาก็มาตั้ง 308 นี่แหละ หางรางวัลที่ 1 เนาะ เฮาก็ขานี่ 8 ไปนี่ หลักหน่วยมันนี่ เพิ่มแต้มหนึ่งเป็น 9 ลดแต้มหนึ่งก็เป็น 7 คนต้องเอาไปเฮ็ดเล่นละ เอ้า เล่นดังก็ดังละ ไอ้มันออกบ่ออกก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง มันเป็นเลขคำนวณ ที่เฮาก็เอา 2 คงที่นี่ 2 คงที่ มาบวกกับ 3 ก็เป็น 5 2 บวก 3 ได้ 5 597 มันน่าแปลกบ่ มันออกตรงๆ เลยเด้นี่
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เลขมันไม่ไปไหน เอารางวัลที่ 1 เนี่ย เราออกก่อนมันนั่นเองเนาะ ที่นี่เมื่อออก 597 เราก็นี่งวดที่จะถึง เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ออก 597 เขาก็เอา 7 นี่เป็นหลักเนาะ แล้วก็มาลดแต้มหนึ่งก็เป็น 6 เพิ่มแต้มหนึ่งก็เป็น 8 เอา 2 มาบวก 5 ก็ได้ 7 7 8 6 นี่ฟันธงชุดเดียว แต่ข้ามเสียน ข้ามเสียนก็บ่ฟัง เพราะว่าคู่มือนี่หวยมันล็อกอยู่แล้ว มันกันอยู่แล้วเลขตัวนี้
ครับ
แล้วฟันธงที่ตัวนี้ นี่ตัวรองมัน
ฟันธงที่
นี่ตัวกัน ใช่ นี่นะ เอาพิจารณาดูเนาะ อันนี้คือหลักคำนวณ แต่นิมิตฝันนั่น มันมีข้างล่างไอ้ เอายังฮึ
ข้างล่าง เอา
เอาเลยเลยเนาะ เอาไปเลยเลยเนาะ
เอาอีกด้วยครับ เพราะว่ามาใหม่
มาใหม่เนาะ มาใหม่ก็มีเนาะ
ว่าทีมงานมาใหม่ก็หลาย
เออ ค่ะ ข้างล่างนี่จะให้สูตรมันมีอยู่แล้วนี่เนาะ เดี๋ยวให้อธิบายอยู่บ่
ครับ
มันเดินมาสี่งวดแล้วนี่ งวดที่ 5 เด้อ อธิบายก็คือจะเอารางวัลที่ 1 มาตั้งนี่เห็นบ่ งวดที่มันออก 944 308 ข้างล่างออก 30 เอาหลักร้อย หลักร้อยนี่บวกหลักหมื่น ก็เดินแต้ม มันบวก 3 บวก 4 มันได้ 7 พูดติดขัดกับผู้อื่นเถอะเนาะ ปู่นี่เนาะ บอกชัดเจนครับเนาะ 7 เพิ่มไปแต้มหนึ่งคือบวก 1 เป็น 8 นี่นะ ปักหลักหน่วย อันนี้คือหลักหน่วยเด้อ แล้วเรามาเอาครั้งที่หนึ่ง ครั้งหนึ่งก็ตั้งหาก ข้างล่างกันนะ ครั้งที่หนึ่งเลขข้างหน้าเด้อ สามตัวเด้อ ครั้งที่หนึ่งนี่คือหลักสิบนะ หลักสิบมาบวกหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งหลังเนี่ยเลขท้ายนะ เมื่อบวกกันปั๊บเนี่ย คือ 4 บวก 5 มันได้ 9 9 คือตัวแทนคือ 4 นี่ 4 นี่เนาะ ก็คือบวกไปอีก 5 9 บวก 5 ได้ 14 คือเอา 4 ตัวเดียว ตัวทดของบ่เอา เฮาก็เดินอีกแต้มหนึ่ง นี่ อันนี้คือหลักสิบ นี่เห็นไหม 9 4 5 ทีนี้ผลปรากฏว่ามันออกเนี่ยเนาะ วันที่ 17 แม่นบ่ ออกวันที่ 17 เนาะ
ค่ะ
นี่ เลขมันออกข้างบน 97 ข้างล่าง เลขมันอั้นเบิดอยู่แล้วอยู่นี่ เลขปู่เฮ็ดมาอั้นโลด หวยออกปั๊บปู่ก็จดนี่ จดปั๊บปู่คำนวณเลยนะ ถ้ามันหลุดปู่เอาใหม่สินะ งวดที่แล้วนี่สิให้น้องนุ่งไป แต่ว่าบ่แม่นเลขสูตรดีเด้อ ปู่บ่ได้ให้ ที่เป็น 75 เนี่ยจำได้ไหม
ค่ะ
ครับ
สูตรเก้าตัวนั่นน่ะ ปู่ไม่เอาเลย
97 กับ 57 นี่บ่
เออ 57 อะไรนะ เออ 57 นั่นน่ะ 75 นั่น ทีนี้เฮาก็เอาตัวนี้นะ เป็นหลักสิบ งวดนี้ก็ดี เพราะว่ามันได้แล้วจับคู่มันจะได้อยู่แค่หกคู่เนาะ บ่ต้องกลับ 97 98 47 48 57 58 ผลปรากฏว่า 17 มันออกมาเป๊ะเลยเนี่ย แต่ยังไม่ปล่อยนะ ระยะสั้นนะ ออกมาเฉยเลยเนี่ย มันแค่สามงวด ปู่ก็เลยบ่ทันเอาลง บ่บอกลูกศิษย์ลูกหา บางคนก็บอกอยู่ ถืกอยู่สองคน บอกสองคนแล้ว โอ้ย มันเพิ่งออก ซื้อไว้ในเรื่องใบหนึ่ง บ่มีเขาให้เครื่องราคา เครื่องราคาก็ซื้อไว้ 100 หนึ่ง เขาก็ซื้อไว้ ก็เลยพาไป
ครับ
เที่ยวคำชะโนด ที่นี่งวดนี้ก็คือกัน ตามต่อเด้อ ปู่ว่านี่ ก็บวกเหมือนเดิม ห้ามเปลี่ยนที่
ครับ
นี่นะ ห้ามเปลี่ยนที่ จะมีอยู่แค่นี้ ที่นี่ปู่ฟันธงอยู่ตัวไหน ไม่ปิดบัง เพราะปู่เล่นใต้ดินไม่ได้
ครับ
ปู่เล่นใต้ดินไม่ได้ ปู่ก็มี ไม่ได้เล่นบ้าหวย แต่ว่าเล่นต้องการเนี้ย สั้น เพราะว่าแมวมันอาศัยนะ ฝนตก ห้าใบนี่กะว่าสิหาซื้อสังกะสีวะ มันจะถืกบ่ถืกก็บ่ฮู้ละ เฮาจะทดสอบ นี่คือฟันธงเนาะ
85
จ้า
85
ตัวฟันธง
อ๋อ นะคะ มีหกคู่
85
จ้า ล่าง ไม่ต้องกลับ ฮะ ล่างอย่างเดียวเนี่ย
ล่างอย่างเดียว
85 ล่างอย่างเดียว
เนี่ยล่างอย่างเดียว
หกคู่นี่ล่างอย่างเดียว
แม่น บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับเด้อ ถ้าออกกลับแปลว่าปู่ไม่แม่น
74 84
คันออกตัวกลับแสดงว่าปู่บ่แม่น
แม่นครับ แปลว่าคำนวณผิด
วงกลมให้ 85 ตัวเด่นเนาะ
จ้า ตอนนั้นแปลว่าถิ่มบ่ได้เด้อ นั่นเถื่อปู่วงกลมบ่ออกก็มี มันไปออกตัวที่ปู่บ่วงกลม
ครับ แต่อยู่ในหกคู่นี่
หกคู่นี่นี่แหละ ถ้ากันเนาะ ตัวนี้มันไม่ค่อยออก แต่ว่าก็กันไว้นิดนึง แต่พรุ่งนี้ คนที่เล่นหวยประตูเดียวนี่คือคนโง่โง่ที่สุด คนที่ฉลาดคือเล่นหวยหลายหลายตัว หกตัวเขามีอยู่ที่ 94 ประตู เรามีแค่หกประตู กินตั้งแต่บ่ทันเปิดพุ่นน่ะน้องนุ่งเฮาต้องเล่นอย่างหน่อย <laughs> เฮาต้องเล่นอย่างหน่อยนี่หลายไปไหนจัก10โต15โตสิกำลังพอดี เพราะว่ายังเป็นตอต้องแม่นนี่ล่ะ
ครับ
นะแต่ต้องอาศัยบุญบารมีด้วย ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเก่งหรอก แต่ว่าปู่คำนวณหวยมาตั้งแต่สมัยอยู่สนามหลวงเล่นดนตรีอยู่ 20 ปีตอนนี้ปู่เลิกทุกอย่างตอนอายุ 45 เนี่ย เดินธุดงค์บวชมาสร้างวัดนี้วัดที่สองเนี่ยคือมาตั้งว่ามันสร้าง คือมาก่อมาสร้างก็เลยเฮ็ดอันนี้ละได้อยู่น้ำอันนี้ละเนี่ยแม่ก็อยู่น้ำอันนี้อยู่ได้น้ำอันนี้ มันก็อยู่ได้น้ำตรงนี้ แต่ว่าหวยปู่นิมิตบ่นิมิต มันจะออกไหมล่ะ มันก็เป็นไปได้เนาะ
ครับ
ปู่นิมิตอยู่ที่ลดตัวนี้แต้มหนึ่งแต่ว่ามันมืออยู่อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวนะมันมีอยู่ไอ้คือมันจะบ่มีมันจะมีหกนะเราบอก FC เข้าใจแต่ว่าปู่นิมิตอยู่แต่มันเป็นสูตรนี้ สูตรที่ปู่เฮ็ดไว้คือกันไอ้เนาะอยู่ไสเนาะแต่มันก็เป็นมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผม
จำไปทันหกคู่
จำได้เนาะทายเอาเบิดแล้วเนาะ
ยังไม่ทันได้
เพราะว่ามันก็บ่ค่อยจะไหวเพราะว่ามันอันนั้น
เพราะท่านในเขียนจะเลขนะปู
เลขตัวไหน
เลขชุดวงหนึ่งนะครับ
โอ้เขียนนะผมเอาทายเอานี่บ่ได้สิอะไรมันตัวใหญ่
ใช่ก็ได้ครับ แต่ว่า
เอ๊ะหนังสืออีกเล่มหนึ่งอยู่ไส
นี่ค่ะอยู่ข้างแมว
โอ้นี่ปู่มันจะเพิ่มแต้มหนึ่งคือสองตัวนี้น่ากลัวมากเลย
64 65
พญานาคขึ้นมาจากนี่ละสีขาว สีขาวออกทอง
ปูนิมิตบอกค่ะ
นิมิตจัดตัวนี้ นี่สูตรด้วย ตรงกับสูตรนี่นี่
อ๋อ
สูตรนี้คือมันขาดมันเป็นสองไง
นี่
ไอ้นี่มันเจ็ดกับแปดอันนี้ตรงกันมันชนแล้วชนสูตรตะกี้นี่แล้วนี่มันชนเห็นไหมชนตัวที่ปูฟันตกธงเนี่ย
เน็ตกับรุด
เออเนี่ยมันชนกันเนาะอันนี้สูตรเนี้ยหลักใครหลักมันนี่เนี่ย ปูจะปักหลักเด่นสามตัวมาตัวโอ้ยไม่เอา10คือ10หน่วยคือหน่วยถ้าออกกลับออกผิดแปลว่าไม่แม่นว่าคำนวณหวยมาตั้งแต่สมัยก่อนนะตะกี้มันถือง่ายง่ายๆเด้
ไม่ครับ
สมัยก่อนจะถือง่ายขนาดคือจะบอกมีตัวเฮ้ากับมันจะบดไปหนาได้เด้เพราะว่าคำว่าต้องขอเงินเทวดารหัสเบิกทรัพย์นี่เนาะองค์ลักษ์เนาะ
ครับ
ถ้าเรามีรหัสเบิกทรัพย์ที่แม่นยำที่นี่มีมันเป็นเมืองบาดาลไง
ครับ
เป็นวัดเป็นสถานที่เก่า เพราะว่าปู่มันเป็นต้นอย่างนี้4 ปี 9 เดือนไม่กินข้าวกินแต่ผลไม้นี่
ครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะสั่งพระใหญ่บ่แล้วหรอกพอร่างหลังมามันจังไดบุดีใจมันนี่
ครับ
ดีใจที่น้องนุ่งผ้านี่เข้ามาก็จะได้หูแน่นะ
ครับ
เฮาก็งุบงิบอยู่นี่โดนแล้วนะ
อันนี้ก็หก
แต่คำนวณมาแต่อายุ20กว่าปีเดี๋ยวนี้ปู่ก็64
ค่ะ
ก็อยู่นี่ก็สร้างได้เป็นนี่ละดินปลูกนะก็ปลูกเองเฮาวัดวาอาราม
ครับ
สิเขียนเอาก็ได้เด้อ
ปูเปิดอัน
ผู้เปิดอีกอีกเล่ม
บนเลยค่ะ
โอ้บนเลยที่ไหนเนาะเอาถ่ายเอาบนยางนี่อ้าว
นึงครับครับ
เดี๋ยวจะจดค่ะ
นี่นะแต่ว่าบนเนี่ยปู่จะตัดไปตัวหนึ่งนะเขียนไว้หน่อยก็ดีเด้เนาะมันไม่สีตัวนี่มันหน่อยคือตัดไปซื้อตัดตัวไหนติเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ตัดตัวนี้ปากกาของพี่ดาน้อยอ่ะ
ค่ะ
นี่ตัวปู่ที่ตัดไป
นี่ล่าง
จะล่าง
แต่มันจะออกไหมยังไม่รู้เลยนี่ คือว่าเลขตัวนี้นี่ก็สวยนะ นี่ที่ปู่ตัดไปเนาะ81แล้วก็31นี่ปู่ตัดไปเนาะมันเป็น 6ตัวสูตรละ6ตัวหมด
โอ้เลขที่ตัด
อันนี้คือตัวตัดเด้อ เนี่ยที่จริงมันจะเป็น6ตัวปู่จะทำแค่6ตัวบนล่าง เนี่ย
โอ้จริงๆชุดหนึ่งมันจะมีหก
ใช่เด็กว่าหนึ่งมันจะไม่มาหรือมันจะมาก็ไม่รู้เพราะว่าเรามั่นใจว่า8นั้น มันต้องติดเพราะว่า8มันชนเยอะไง เนาะ อันนี้คือข้างบนเนาะ
คือสูตรบนครับ
สูตรบนเนี่ย6ตัวเหมือนกันแต่ปู่ฟัน
สรุปสามตัวเม็ดหนึ่งมีเม็ดเดียวนะคะ 786
เม็ดเดียวจ้าเม็ดเดียวนะลูก ใช่
ค่ะ
อันนี้เพราะมันมาอย่างนั้นเนี่ยสูตร
เม็ดเดียว 786
โอ้บนใช่ไหมคะ
คือมันมาเข้ามาอย่างนั้นน่ะ
แปดหนึ่งสามหนึ่งน้ำ
ค่ะ
นะ มันมาอย่างนั้นของมันนะมันจะอุ้ย
ตื่น
เจริญศีลธรรมเจริญบุญบารมีติบรติติบรติ
คงก็เห็นปูแล้วของก็เห็นเจ็ดจิน
ตื่นหมด
ตื่น
ปูวาย
ตื่น ตื่นในโทรศัพท์บอกพ่อมาตื่นนั่น มาฮอดปูเลยบาทที่นี่
เจ็ดเจ็ด
8 1 3
ปาดเถอะปาดเถอะปาดเถอะ
นั่งอยู่หมองหันปูตื่นแห้งโพด
786 786 โอ้
ป้าลูกพลาน
เนี่ย
เอากำลังสิโจทย์ผลก็ดูให้มันละเอียดก่อน
ว่าสักต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ถึงปู่เลยเนาะ
8
ดีใจด้วยเด้อ ที่ลูกเทพหลานนาคเนาะพญาปะเพเนาะ
อืม
ขึ้นมาสร้างบุญสร้างบารมีตามหา พวกนาคีนาคาเพื่อสร้างวัดสร้างวาอารามต่อพระพุทธศาสนาเนาะ
86 87 36 37
โอ้เนาะช่วยถ้าไม่มีพวกเรามันก็จะไม่ขึ้นนะธิดาน้อยนะ
81 31
ลูกพญานาค เอาดีใจด้วยนะ
อีหยัง
ดีใจด้วย
โอ้ยหินอีก
ดีใจดีใจลูกเทพหลานนาคทั้งหลาย
เดี๋ยวไปเอามาจากข้างล่าง
เคยมาบ่เนี่ยบ่เคยมาเลยเนาะ เขาว่าปูพี่บ้าได้กี่ เฮ้ยพี่บ้านุ่งผ้าขาวจนบันดำเนาะ เอาผ้าขาวขึ้นทุ่งอยู่หมอนาของน้ำมันบ่เป็นดอกล้านหินเหลือกขังมันจะตากมันเนาะโอ้ย
เที่ยง
เห็นบ่เศร้ามันเป็นอยู่ดอกย่างอยู่นี่เป็นตีน
เอาไปตั้งไว้
เป็นอยู่ได้ล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เอาใครอยากมากก็มาอยู่กันเฮ็ดกัน
ปุ่นเทิงโต๊ะพี่แม่เดี๋ยว
สร้างกันบ่ได้ไปอยู่น้ำเพิ่นหรอก วันนี้ คิดว่า เลขปู่ไม่หลุด เพราะว่านิมิตด้วยนะมันชนกับเลขที่นี้ ไม่หลุด
โอ้ เลขนิมิตมันไปชนกับเลขไอ้นั้นด้วยใช่ไหมปู่
ชนกับเลขคำนวณแต่เราไม่เอาลงไงนะ
ชนกับเลขคำนวณ
คือสูตรนี้ไม่ลงแต่ว่ามันจะลงอยู่แค่4
ปูขาวเทพมุนี
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวปูตัด
หืม
ครับ
นี่ ถ้าอยากไปดูจอมปลวกเบิ่งแล้วมันพิสดารขนาดใหญ่ที่สุดนะมุ่งอยู่หั่นนะ
ขาวเทพบุนี
ชุดก้อนที่ค้นออกไปนี่
ตอน 7คือตัวนั้นไม่ใช่ชุดนี้ลูกปู่ตัดไปเลยถ้าไม่ออกป้าปู่จะตัดจะเอาคำนวณใหม่ตลอดเลย
อ๋อ
ปู
ชุดแรกที่ปล่อยไปคือปู่ตัดทิ้งตัดออก
ใช่ แต่ตัวนี้ไม่ได้เอาไม่ได้ออกเพราะว่าปู่ว่าดูก่อนรอผลนะ
นี่นาง
เพราะว่ามันเพิ่งจะเดินมันเพิ่งจะเดินปู่เลยไม่เอาให้ไงถ้าปู่เอาให้โอ้โหเนี่ย มันเพิ่งจะเดินมา3 งวดถึงว่างวดที่4เนาะนี่ระยะสั้นเนี่ย ปู่ออกเนี่ยออกเลยเนี่ยปู่ไม่ได้ลงเนี่ยไม่ได้ลงให้ไอ้ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ก็ดูอยู่ว่าไม่ต้องซื้อหรอกมันเพิ่งเดิน
ครับ
เราต้องดูว่าทางเดินของมันจะออกต่อไหมอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
เออ
นี่นะครับ
มีบน
เขาบนเขา
อยู่นี่คนเดียว14 ปีนอนกับแมวนั่นเนี่ย ฤาษีก็จริงแต่งตัวธรรมดาทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
ครับ
จิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธานผู้ที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลคือผู้ที่ชนะใจตัวเองรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ โชคลาภอยู่การแสวงหาวาสนาอยู่ที่การกระทำนี่แหละแค่นี้เองนะความดีนะ
ครับ
สีดีนี่เรามีดีแล้วพญานาคบอกเนาะ
ครับ
นี่แหละดีที่สุด ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราทำสูงหรือตกต่ำอยู่ที่เราทำตัวสูงไม่อยู่ต่ำไม่อยู่กลางไม่อยู่ปูอยู่จังได อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเนี่ยแต่มันบุซื่อๆบ่ได้ที่ละแมวมันหลาย
ครับ ครับ
ต้องหุงเขาให้มันต้องป้อนเขาให้มัน
38 38ได้ไง
ยังไงเนาะ
สาม
แม่นยังบ่นอบัดเป็นพัน
กินใจเพิ่นแล้ว68
เพิ่นปากบ่ออก
ที่ดาหน่อยเพิ่นมาปูนึกแล้วว่าพันธิ มันน่าพญานาคขึ้นบอกนาค เต็มเลยเมื่อคืนนี้บอก64นี่
โอ้64นี่
ที่ดาน้อย
มี64
โอ้ยขนลุกที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ล่าง
อยากเห็นพญานาคเห็นนะ ปูเห็นด้วยปูเนี่ย
เอา
ไม่ธรรมดาเลย
ยังห้าน้อยบ่ออกแล้วบ่ ออกตัวใด
อย่างว่าเนาะสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน
ตายห้า
เอา
อยู่นี่แหละ14 ปีแล้วตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย
24
นี่ก็เอาดินมาปลูกเองต้นไม้ต้นนี้ ต้นโพต้นเพนหากามาปลูกเขาก็ว่าผีบ้าเอาผีบ้ากับผีบ้าตัวเขามาสั่งอีก15 ปีเขาก็กลับแล้วเนาะ65แล้วปีนี้66แล้ว อีก15 ปีอายุ80ไม่เกิน85เพราะว่าแมวให้อีก5 ปี ถ้าเลยเกินนั้นไปก็เพลงไกลบ้านแล้วแนวคือมาดูลูกเทพล้านนาคเนี่ยเปิดบุญเปิดบารมีจิ้มหน้าผากให้เขา นี่ในองค์เขาเทพเนี่ยเขาไม่เคยมีเงินล้านเขามีตั้ง5 ล้านเดี๋ยวนี้มีไต้หวัน โอ้เขาไม่เคยมีซื้อรถให้พ่อตา คือเป็นดวงเขาบุญของเขาสะสมบุญเยอะนะ สะสมบุญและบารมีหลายสร้างหลาย
เขียนเรานะมัน
เขาสร้าง
โอ้พ่อแม่น
เจดีย์สร้างสารพัดสร้างไปเรื่อยๆของเขา
เขียนไหม
ปูครับ
จ้า
โชว์ตัวเลขนะครับโชว์ตัวสมมติ
ตัวไหนล่ะ
ครับบนก้อนนะครับต่อไปก็เป็นล่างนะครับ
โอ้นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาล่างเอาบนก่อนเนาะ
ครับ
นี่เด้ บน บนนี้สามตัวเนาะ กับสองตัวด้วยเด้อ
จับตั้งเป็นตรงเอิกปูได้ปะครับ
ของสี่บ่
ครับผมครับ
โอ้ ได้ ได้ เดี๋ยวนะสีสันนี่
ครับ
โอ้ย มันคือข้างใส่กัน
ครับ
สไลด์มันเนี่ยเป็นหยัง
มันบ่ค่อยถือกัน ไล่มันเนี่ย ไล่มันเนี่ย
ไล่มัน
ตัวเน้น
ปูมันเดียวเบิ่ง
ตัวเน้นคือ 86 บ่ครับ เฮ้ย จังใด
แม่น
ขาวเทพ
86 กับ 87
นี่ล่ะ ตัวเนี้ยเขาตีกลับก็คือเป็นเลขตัวนี้ ก็มันข้ามเศียรพระบ่ แต่ปู่คิดว่าเลขเข้าบ่หลุด จะต้องออกบ่สองตัวก็ต้องสามตัว เพราะว่ามันเดินมาแล้วนี่
ครับ สามตัวคือ 786 บ่ครับ
ใช่ 786 เม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
ใช่
นี่คือบนนะครับ
บน
บนนะครับ
ปู่อนุญาตหมุนมาจังไหนเลยเด้อครับ
โอเค โอเค
ครับ ครับ โอเคครับ ครับ
นี่บ่
ได้เนาะ
ถูกบ่
เอาเห็นกันทั้งอย่าง เห็นครบบ่
นั่น
จ้ะ
ครับ รบกวนปู่ในมื้อนี้
ทุกอย่างอยู่ที่บุญอยู่ที่กุศลของซื้อนำแล้วกับปู่นำเด้อ ถ้ามันถืกก็แปลว่าจ่ายครึ่งหนึ่งก็ซื้อนี่เด้อ แต่ว่าจ่ายครึ่งหนึ่ง โอ้ย บ่ซื้อดอก มันจะบ่ค่อยแม่นปานใด
ครับ
จ่ายครึ่งก็ดีกว่ามันไม่ถูกนะปู่
ใช่ มันก็ยังได้อยู่บาทนึง รถไปหาแสนเนาะ ก็บ่องแหลกสร้างเนาะ
ครับ
เฮาก็ซื้อเอาหน่อยหลาย เฮาก็ซื้อเอา เพราะว่าเจ้ามือเขาก็ต้องกันนั่นซั่นละ เขาจะต้องได้นะ เลขมันกันนั่น 40 50 ปองคู่มือ ผู้เห็น โอ้ย เมื่อยนำเขาเจ้า
ครับ
พวกเฮาก็แฮง เศรษฐกิจแนวนี้ก็เลยลำบากลำบนกัน
ครับ
หาเงินหาทองยาก เลยต้องหันมาเล่นนี่หลาย คนรวยมันเจ้ามือ ลางเทื่อก็ลองอันบ่อันมึงแหน่ เฮาก็สิพอมี
ปูหันใส่กล้องอยู่ข้างๆ ปู
ตัวใดจ้า ตัวใดลูก ตัวนี้บ่
กล้อง
ได้ ได้ยัง ได้ยัง ได้เบิดแล้วบ่
ทั้งนี้ได้แล้วครับ
ทั้งทุนเด้
36
เอา
มันกล้องหลายมันจึง
เอา บ่เป็นหยัง
ค่อยเลื่อนปู
นะตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดนะ เปิดโม เปิดพุทโธ นะโมพุทธายะ นะจงเอ็นดู โมจงเมตตา เงินไหลกองทองไหลมา อิติปิโส ภะคะวา สิ่งดีๆ ไหลมาเทมา สัมมะสัมมา โอมละรวย มหานะรวย ขอรวยบุญรวยบารมี ขอบารมีปู่ ร.9 ร.10 ไหลเข้ากระเป๋า ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ให้รวยเหนือคนไม่จนเหมือนเขา รวยรวยนะโมพุทธายะ นะรวยโมรวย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 ทุกตนทุกผู้ทุกนาม ช่วยปู่สร้างครัวในเด้อ คันถืก แมวจะได้มีหม่องอยู่หาฝนมาเนี่ย มีสังกะสีห้างเอาไม้ค้ำไว้หั่นน่ะ ปู่บ่ได้เล่น ปู่เล่นบ่ได้ เออ เอา คำนวณ เขาว่าคำนวณบ่เล่น อย่าเล่น เพิ่นว่า
ครับ อันนี้
ให้เสี่ยงลอตเตอรี่ก็ใบสองใบสิ
อันนี้สูตรบนเนาะปู่
เออ สูตรบนเนาะ ขอให้
ครับ บาดยังจะสูตรล่างเนาะปู่เนาะ
แอดมินทุกคนเนาะ FC เป็นครั้งแรกเนาะ ที่ปู่ลงเป็นครั้งที่สองเนาะ ลงแบบนี้ก็เอิ้นแบบนี้ก็แบบเปิด เออ แบบเปิดแล้ว เปิดแล้วตอนนี้
ครับ
พอมันถึงเวลาเปิดต้องเป็นเดือนเกิดของปู่นี่แหละ เพราะว่าพญา
ไม่เห็นครับ โอ้ย
ปากเขมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะ เพิ่นมาบอกแล้ว
ครับ
ลูกเทพล้านนาคจะต้องรวยอย่างเดียวเลย
เอาต่อไปเป็นชุดล่างปู่ช่วยนะครับผม
เดี๋ยวผมชุดล่างเนาะ
เลขทูป 4